ได้ ถูกความรักฆ่าจนกลายเป็นบาย้อนเสียใจอยู่แบบหมดความหมายไม่ต่างทัดตายจากโลกนี้ ยังจากอุดรฮอดขอนแก่นแทนเอาผู้ใดเป็นคนงานจากใครคิดว่าเจ้าของคงทำได้ดี ผู้สาวขอนแก่นเขามอบให้นุ่มแดนพาวีหนุ่มอุดรคนนี้ก็คือของฝากจากคนหลายใจ ของฝากจากคนหลายใจครับ พี่น้องเดชอุดมคือสิบ่มีคนหลายใจนอ ไผ่ปมมือขอให้มีเงินล้านทุกท่านครับผม เหลียวหาน้องแต่ตาไม่มองแนมตามตาไปเห็นคณะแก้วเสียงแก้วดังบนเย็นจะตนไทยจะป่าเขาโอลากันทำกันเปิดเธอไปแล้วลืมคนไปตกตากระดังกันตาตั้งนั่งคอย คอยฉันคอยกินเหล้าออกเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝันเกี่ยวเข้าคอยไอ้ผู้เป็นผู้ทุกวันจะได้เธอลืมคำมันจากกันเป็นตายทั้งปี เห็นคนขาบ่หรือเท่าหน้าแป้งดอกก็อยู่หรือไม่มีเงินสู่ลืมสองของทางยึดทอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นคุณไอของนางเดือนกลับกลายเป็นปีแสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนาง ต้นต่อบางเขียวจนกรอบแดงลืมแรงให้พี่ตรองตรงทำคืนใจคงเหมือนดังคนน้อย คงเยียวยาไปนานทรมานเมื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยนุ่มไม่คอยรักเอ่ยอยู่ไหน ใจของเจ้าบอกให้ลา ย้อนรับตากันนั่งฝันเห็นเจ้ายามมือเศร้าลุกขึ้นล้างหน้าลืมบีบยาใส่แป้งสีฟันมันเป็นหายหลงลืมบ่อยๆใจต้องร้อยคักแท้คุณแม่ขนาดเตือนบ่ขาดเรื่องพบหาฟังอีกก่อนถวายชีวิต บ่หากใคร ให้โคตรเยอะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากของพ่อมาไล่จากบ้านแฟนบอยศิริชัยบ้านพักบอยศิริชัยทุกท่านครับให้ผมมือขอให้รวย
โอ้ยเป็นหยังล่ะสู
ลมพัด
โอ้ยเต้นจนขนหลุด
ปีเก่า ให้สูพัดถิ่มคว่ำเป็นลิงเป็นคางไว้กับปีเก่าเด้อ ปีหน้าให้เป็นผู้เป็นคนในหัวหน้าเนี่ย ครับ ครับขอบพระคุณเลยนะประจำมาส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยในคำที่นี้ครับก่อนอื่นเซฟนิวของกระผมบอยชินซอมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปครับกราบขอบพระคุณไปยังคณะท่ายกท่ายิกาคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับลืมบ่ได้คือพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำจากบ้านไกลบ้านไกลมารอชมผลงานการแสดงมามวลขามปีไปกับหมอลำใจเกินร้อยในคำขึ้นนี้ครับด้วยความขึ้นฮอดคิดถึงความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมทั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอเสียงแฟนพันธ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆนะครับ เดชอุดมอยู่ในใจของบอยศิริชัยอยู่ในหัวใจของหมอลำใจเกินร้อย
ครับ
ตั้งแต่ปีแรกที่พี่น้องให้การสนับสนุนก้าวเข้ามาสู่ปีที่7ด้วยความภาคภูมิใจพี่น้องเบิ่งแง่งด้วยดีมาโดยตลอดลูกหลานกับประคับประคองเอาผลงานการแสดงเอาศิลปินเฮายังตอมเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันครับยังอยู่ครบทีมคนเก่ายังอยู่ครบทีมคนใหม่ก็มากันหลาย
ครับ
นะฮะเมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาอันที่จริงแล้วงานของเฮานี่จ้างล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ปี62เพื่อสิมาทำการแสดงปี
ครับ
63ปรากฏว่าเจอโควิดนะครับทั้งพี่น้องน้องเย่าเฮาก็ยังนักแน่นนะฮะยังมีใจต่อกันกับหมอลำใจกันลอยยังรู้ตนให้โอกาสลูกหลาน
ครับ
นะครับกับรักษาสัญญาไว้นับมือนับเว้นเลยไม่เห็นพี่เห็นน้องมือนี้ครับขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึง
ครับ
หลายคนมาเห็นบอยศิริชัยเราก็ถามหาแอนอรดีได้บ้าง
เอาธรรมดาล่ะเห็นผัวก็ต้องถามหาเมีย
เอาเนี่ย บอนี่ก็ได้ นะฮะ บางช่วงเดชอุดมตอนบางเปิดฤดูกาลใหม่
ครับ
ก็ได้มาแอนอรดีก็ได้มานำแต่นี่คือในรูปแบบเต็มวงของหมอลำใจเกินร้อยซึ่งพี่น้องผู้ติดตามเพิ่นเห็นมาแต่มาวัดเมืองเดชแล้ว
ครับ แม่นครับ
นะครับขยับขยายมาอันนี้คือทีมงานลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นส่วนแอนอรดีหนึ่งเพิ่นเป็นวงคอนเสิร์ต
ครับ
วงไผ่วงมั่นนะครับแต่ว่าอยู่เฮียนหลังเดียวกันซื่อๆ
นะ เสียไปบัดนี้
อยู่ดีมีแห้งปี68 5กรรมการเพิ่นขึ้นฮอดกับสิได้มา
ครับ
สิเอาแอนอรดีมาพร้อมสันดอกว่า ครับขอบพระคุณนะครับอันมือนี้ก็อยากให้พี่น้องอยู่น้ำกันเข้าดาวน้ำกันแล้วก็นั่งเฝ้านั่งชมจนตลอดสอดแก้งเนาะบอกให้พี่น้องเมื่อมือนี้เอาก่อนสิไปนามาหลังปากศิลปินไม่น้องสาวลาของผมครับน้องคณิงศิริการหมอลำใจแอนอยู่อีแม่แล้วมีลูกหมอลำเด้เลยได้นั่งอยู่ใกล้ได้เห็นหมอลำใกล้ก็มู
ครับ แม่
เห็นแม่สุวงละแม่พรนั่น
ใช่ตอนนี้เหลืออีก3 นาทีนะครับนี่คือเวลา
เหลืออีก 3 นาทีครับพี่น้อง
เอาเข้านับกันนะครับเด้อเอานับครับ
เอา เดี๋ยวครับพ่อเดี๋ยวครับขอเชิญศิลปินทุกคนบนเวทีเลยนะครับเอาพี่น้องลุกขึ้นครับเดี๋ยวลูกขออนุญาตนับเองครับพี่พ่อครับเหลืออีก3นาทีนะครับ เอาพี่น้องลุกขึ้นมาพร้อมกันรับโชคอีก 2นาทีครับ
เอาเตรียม
เดี๋ยวเด้อครับพ่อเดี๋ยวครับ เอาพี่น้องชูแฟลชโทรศัพท์ครับเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วยกขึ้นสูงๆนะครับเชิญนี่พ่อกรรมการของเฮาฟ้อนครับหมอลำใจเกินร้อยน้ำเด้อนะครับพี่น้องลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วยกขึ้นสูงๆครับสวยงามมากอีก1นาทีกับ59วินาทีครับ เราทบทวนความทรงจำ1ปีที่ผ่านมาเราเจอกับอะไรบ้างสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เป็นอุปสรรค เราทบทวนเรื่องราวทุกๆเรื่องราวสิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่ทำให้เราสุขเราได้เจอกับใครบ้างเราได้ทำอะไรบ้างอะไรบ้างที่ล้มเหลวอะไรบ้างที่ผิดหวังอะไรบ้างที่ประสบความสำเร็จอะไรบ้างที่สมหวังขอให้ทุกคนระลึกถึงสิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดีขอให้ ทิ้งไว้กับปีเก่าก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ตั้งจิตตั้งใจเอาแต่ความดีความงาม นึกถึงคนที่เรารักนะครับเราอยากได้อะไรเราคิดไว้ตอนนี้เลยระลึกอยู่ในใจว่าปีหน้าเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของพี่น้องแฟนคลับแฟนหมอลำคือหยังเป้าหมายของหมอลำใจเกินร้อยคือหยัง51วินาทีครับ หลับตาแล้วนึกถึงคนที่เรารัก